อืม มองอะไรไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไง คนหล่ออย่างนั้นเหรอ ฉันว่าน่ารักมากกว่านะ ไอ้ใครรับบอดกากูแตก
อดเด็กไปจ้า
เออง่วงจังเลย
แกจะหนีไปไหนเกาหลีใต้มานี่ก่อนสิ แกจะเอาระเบิดนิวเคลียร์ฉันไปเล่นใช่ไหม ฝันไปเถอะที่แกจะได้เล่น ข้าไปก่อนนะอยุธยา ส่วนดอกบัวนั่นน่ะข้าให้เจ้านะ
อืม อ่า
อืม กินเบียร์สบายใจเชียว
แกทำได้ไงไทย เบียร์บ้านไทยว่าใส่น้ำแข็งการคายออกมาดูนี่
เฮ้อ โอ้ยจริงปลอดเพื่อนยากทำไมเจ้าตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย เตี้ย
ข้ามาทำอะไรที่นี่ อยากไปหาสยามจัง
หึอะไร สูงนักเหรอไอเศษขนมปังเน่า What the fuck
เควสสงครามเจ็ดปี เริ่ม วันนี้แหละข้าจะเด็ดปีเจ้าปรัสเซีย
เจ้าด้วยเจ้าคิดว่าสูงนักเหรอ
เจ้าท้าข้าเองเนาะ
ทำได้ก็ลองดู
ไม่ห้ามเหรออังกฤษ จำเป็นเหรอ คุณดูน่ารักขึ้นเลยนะวันนี้
จริงเหรอกับคุณเนาะ ใครก็ได้ช่วยก่อนแล้วมันจะฆ่ากู แกจะหนีไปไหนฝรั่งเศส อะไรมาอยู่ข้างหลังกูวะเนี่ย นี่เธอเวียดนายได้นมกามาเปล่า มีอะไรงั้นเหรอ ฉันไม่มีชาฉันก็เลยต้องกินไอ้นี่ไปก่อนนะนะ นี่โซเวียต วันนี้เราจะกินข้าวกับอะไรดีกินผู้ชายกันไหม อืมน่าสนใจนี่ว่ะ เดี๋ยวรัสเซียหยุดก่อน ฉันไม่ต้องการกินวอดก้า ฉันจะใส่ให้หมดเลยฉันจะใส่น้ำปลาวอดก้าน้ำพริกน้ำเกลือน้ำปลาเกลือแป้งกระสวิโอขี้เก้ารวมถึงเฉาก๊วยชางของเรา
อีญี่ปุ่นแกได้ไปไหว้ศาลหรือเปล่า ถ้าแกไม่ไหว้ฉันจะเอาไอ้ตัวดมแป้งรัศมียูคีเฉาก๊วยชากังราวไปให้แกส่งถึงที่บ้านถ้าแกไม่ไหว้
นี่ดูกิ๊บๆก่อนนะ พ่อกำลังดูหนัง
กูจะเงียบได้ไงเพราะกูหิวอ่ะหิวก็ต้องร้องสิวะ
เอ้ยทำไมมันยากขนาดนี้วะการบ้านลูกกูไม่เท่ากันบ้านกูเลยเนี่ย